You know, I haven't seen a lot of debris recently, but it was a couple of hours ago that. Hold on. All right.
Struggling to get their lives back. Now, as you can see, the floodwater has not receded in many areas, and the people behind me are literally trapped in a sea of floodwater. Now, the situation has improved slightly as the weather has cleared up, but with more typhoons threatening to enter the country, it's not clear how much longer before the floods subside.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลและนี่คือรายการศิลป์สโมสรค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นเคยกันดีกับการนำเสนอข่าวในรูปแบบที่เร้าอารมณ์นะคะ นั่นคือบางรูปแบบนั้นผู้ประกาศจะต้องไปยืนในจุดที่อันตรายที่สุด หรือว่าเสนอภาพที่รุนแรงที่สุดนะคะ เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ชมค่ะศิลป์สโมสรวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ ว่าการนำเสนอข่าวในรูปแบบที่มีการใช้วิธีการคล้าย ๆ กับละครนั้น จะส่งผลยังไงต่อผู้ชมนะคะบางคนบอกว่าการที่คนนั้นไม่อิน เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าข่าวนั้นเป็นละครมากเกินไป แต่บางคนก็บอกว่าอาจจะแยกไม่ออกว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือเรื่องของอารมณ์หรือว่า emotional วันนี้ศิลป์สโมสรจะคุยกับนักการละครค่ะ คุณนิมิตพิพิธกุล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่วงหลังเราเห็นแบบนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะ
ครับ
ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะคะ คุณนิมิตรู้สึกยังไงหรือว่าคิดว่าการนำเสนอข่าวในปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงจากอดีตหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นข่าวสถานการณ์ที่ผ่านมาหรือจะเป็นการเมืองเลยก็ตามแต่เนี่ย ผมก็เสพอยู่นะแต่ว่าในจุดหนึ่งเนี่ยเราจะรู้เลยว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราต้องหยุดการเสพ
เพราะว่า
สาเหตุที่เราต้องหยุดการเสพเพราะว่าถ้าเรายังคงเพิ่มพูนปริมาณการเสพเนี่ยเท่ากับเพิ่มพูนอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการหยุดเสพไม่ได้หมายถึงว่าจะทำให้สังคมเดินไม่ได้แต่การเสพต่อแล้วทำให้เพิ่มพูนอารมณ์อาจจะทำให้สังคมแย่ลงกว่าเดิม
ค่ะ ลักษณะข่าวที่บอกว่าคล้ายๆละครนี่คือจะต้องมีลักษณะยังไงคะ
จริงๆคงต้องย้อนไปสมัยก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยเราจะมีนักข่าวที่เรียกว่านักสื่อสารมวลชนซึ่งเป็นผู้หาข่าวเองเป็นผู้รายงานข่าวเองแต่ณปัจจุบันเนี่ยจะมีลักษณะที่มีผู้หาข่าวให้
ก็มีคนเบื้องหลัง
มีคนเบื้องหลังมีผู้หาข่าวให้มีผู้ให้ข่าวก็คือหมายถึงคนทั่วไปมีผู้ปล่อยข่าวที่สร้างกระแสข่าวเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้พอมันมายำรวมกันเข้าปุ๊บเนี่ยถึงเวลาที่จะนำเสนอเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าการคัดสรรว่าจะเล่นข่าวอย่างไร
และคนเบื้องหน้า คือหยิบว่าชิ้นไหนที่ดูน่าสนใจที่สุด
อ่าฮะ ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีการแข่งขันระหว่างช่องเพราะฉะนั้นทุกช่องจะเสนอไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อคิดว่าฉันจะเสนอไม่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นแรกของการเกิดละคร
ความเป็นละครในข่าวนี่มีตรงจุดไหนบ้างคะ
จุดสำคัญคือถ้าเราไปเทียบนะครับมันจะมีละครประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่าละคร realistic หรือละครเหมือนจริงเนี่ย
ค่ะ
คำว่าละครเหมือนจริงเนี่ยไม่ได้หมายถึงมันเหมือนจริงเป๊ะนะแต่มันเป็นการเหมือนจริงที่คัดมาแล้วว่าจะเล่าอะไร เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเมื่อข่าวทำหน้าที่นั้นเนี่ยข่าวก็ทำหน้าที่ละครไปแล้วโดยปริยายคือมีการคัดมาแล้วว่าจะเล่าอะไร
อืม ค่ะ
แล้วก็คัดเฉพาะที่ตัวเองหนึ่งคือฉันสนใจสองคือคิดว่าอยู่ในกระแสที่คนดูสนใจ
อย่างภาพที่คนดูชมแล้วคุณนิมิตรู้สึกว่าอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆละครมันต้องมีภาพแบบไหนออกมา
ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ภาพ เอาแค่ผู้ประกาศข่าวแหละ
ค่ะ
เราเลือกบุคลิกของผู้ประกาศข่าวแบบไหนสุขุมเรียบร้อยหรือเร้าหรือใช้เสียงที่ค่อนข้างจะปลุกอารมณ์ นั่นก็คือเป็นเรื่องของละครและนั่นคือมีพรีเซนเตอร์หรือผู้แสดงในขณะเดียวกันตัวข่าวที่คัดมาปุ๊บเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาของข่าวจำกัดดังนั้นเนี่ยภาพมันก็จึงเป็นภาพที่ค่อนข้างจะเน้นเหตุการณ์ที่มันเป็นเหมือนกับไคลแม็กซ์
ค่ะ อืม
เหมือนที่เราดูตัวอย่างไปก่อนหน้านี้จะเห็นว่านักข่าวที่ต้องโดนลมพายุแล้วก็กลิ้งล้มอะไรก็ตามแต่นั่นคือภาพที่เป็นไคลแม็กซ์
ค่ะ
หรือในจุดสถานที่หรือ location ถ้าว่ากันตามตรงถ้าเป็นละครนั่นคือฉากเขาเลือกฉากไหน
ค่ะ
ฉากที่จะไปยืนตรงน้ำท่วมที่มันน้ำท่วมมากๆเขาเลือกตรงนี้แน่นอนเพราะว่าเป็นภาพที่จะเห็นว่านั่นคือความพิบัติหรือวิบัติ
สมมติว่าน้ำท่วมอาจจะไม่ได้ท่วมทั้งหมดแต่ต้องไปเลือกยืนจุดที่ลึกที่สุด เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่านั่นคือจุดสูงสุดของความรู้สึกที่คนดูจะรับรู้ได้ว่านั่นคืออันตรายที่สุดหรือรุนแรงที่สุด
ค่ะและการทำแบบนี้เนี่ยคุณนิมิตคิดว่าเพื่ออะไร
เพื่อให้คนรู้สึกว่ามันมีอันตรายแล้วนะเกิดขึ้นณสถานการณ์นั้นๆแต่ต้องอย่าลืมว่าเหมือนกันกับการดูละครเราจะรอดูฉากที่มันรุนแรงที่สุดก็คือฉากไคลแม็กซ์
ค่ะ
แต่เมื่อข่าวทำหน้าที่เดียวกันนั้นด้วยการไปเอาฉากไคลแม็กซ์เนี่ยมาเปิดซะแล้วเนี่ยคนดูเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่ามันจะไคลแม็กซ์ขึ้นไปอีกคือมันจะรุนแรงและก็น่ากลัวขึ้นไปอีก
เป็นการสร้างความกลัว
ใช่
ให้กับผู้ชม
ครับ
ลักษณะข่าวแบบนี้นี่เป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ข่าวแบบนี้มีมาตั้งแต่การที่เราเริ่มรู้ว่าเราจะต้องพยายามทำข่าวให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ เรตติ้ง หรือการติดตามของผู้ชม
ช่วงชิงความนิยมจากผู้ชม
ช่วงชิงความนิยมของผู้ชมซึ่งพอมันมีลักษณะตรงจุดนั้นเกิดขึ้นปุ๊บมันก็จะมีสิ่งที่ตามมาคือการตลาดมีสปอนเซอร์ตามมาสปอนเซอร์ก็ต้องหวังให้คนดูช่วงนี้มากที่สุดและแน่นอนตอนนี้ข่าวกลายเป็นสื่อที่คนเลือกที่จะดูวงเล็บอาจจะมากกว่าละครด้วยซ้ำสาเหตุเพราะว่ามันเป็นการประมวลให้เขาได้รับรู้ในหนึ่งวันแล้วก็สนุกไม่แพ้กัน
แล้วบางทีคนบอกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้การประมวลหรือไอ้การคัดสรรที่ว่าเนี่ยเมื่อเขาได้ขมวดหรือรวบแล้วเนี่ยมันก็ทำให้สิ่งที่เขารอคอยที่จะดูเนี่ยได้ดูสมใจ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วคนดูณปัจจุบันนี้คือต้องการสื่อสำเร็จรูปเขาไม่ค่อยจะมีเวลามานั่งย่อยถึงแม้เราจะพยายามบอกว่าดูข่าวแล้วเรียกข่าวนะประมวลหน่อยนะวิเคราะห์หน่อยนะตีความหน่อยนะแยกแยะหน่อยนะซึ่งไม่จริง
ค่ะ
จริงๆคือเขาทำงานพอเขากลับมาบ้านปุ๊บกดทีวีดูปั๊บเขาอยากดูแล้วว่าคุณสรุปอะไรให้ฉันฟัง เพราะฉะนั้นคนที่สรุปให้ฟังหมายถึงนักข่าวคุณคือผู้ชี้นำสังคมหรือกำลังจะบอกแล้วว่าสังคมจะเป็นอย่างไรต่อไป
ก็กลายเป็นนักเล่าเรื่อง
กลายเป็นนักเล่าเรื่อง
ค่ะจากความเห็นของนักการละครนะคะเราไปฟังกันค่ะว่านักสื่อสารมวลชนนะคะรวมถึงอาจารย์ที่สอนทางด้านนิเทศศาสตร์เนี่ยมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องของการนำเสนอข่าวที่มีรูปแบบคล้ายกับละครนะคะเราไปฟังความเห็นกันค่ะ
คือการทำข่าวแบบเร้าอารมณ์มันก็มีข้อดีคือทำให้คนสนใจมากขึ้นแต่มันจะเลอะเลือนเรื่องข้อมูลข่าวสารแล้วมันก็จะกระทบเรื่องความรู้สึกมากกว่าที่จะกระทบความคิด อันนั้นแหละคือสิ่งสำคัญค่ะสิ่งที่คนเป็นนักข่าวจะต้องสำนึกและก็จะต้องคิดว่าเป็นความรับผิดชอบของเราก็คือเราจะ สร้างงาน ให้เป็นการสร้างความเข้าใจ บนพื้นฐานความเป็นจริง ให้ผู้ชมมีข้อมูล มีสติ แล้วก็ มีความเข้าใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้น ตามความเป็นจริง พี่นกคิดว่าภารกิจของคนทำข่าว ประเด็นเรื่องนี้เป็นประเด็นหลักเลยค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องจะให้เกิดความเร้าใจความน่าสนใจยังไงตัวภาพตัวข่าวมันจะบอกเอง เราไม่ต้องไปเป็นผู้กำกับละคร
หลายอย่างที่เราเห็นใน ปฏิบัติกันในสื่อไทยเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เขาทำกันในต่างประเทศนะ มันเขาไม่ทำกันหรอกมีแต่เราได้ทำแล้วทำต่อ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 กันมาจนเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมถ้าถามว่าทำไม่ผิดมาตลอดไง ก็ต้องมีจุดหนึ่งคุณต้องหยุดแล้วปฏิวัติอะว่าเราทำงี้ไม่ได้ อันนี้ทำจนกระทั่งมันฟีดแล้วคนดูคนอ่านก็นึกว่าอ๋อมันก็เป็นเรื่องธรรมดาข่าวก็ต้องทำเองจะมาทำไงไม่ได้นักวิชาการทำได้ก็ได้แต่บ่นๆด่าๆไปตามเรื่อง แล้วคนที่จะทำการปฏิวัติการปฏิรูปมาจากในองค์กรเองมาจากในอุตสาหกรรมเองใช่ไหมอุตสาหกรรมสื่อก็ต้องคิดแหละว่า มันแต่ว่าอย่างว่ามันก็ลำบากเพราะว่าทุกคนก็ยิ่งตอนนี้ก็แข่งกับสื่อใหม่อะไรต่างๆหา โฆษณาหาคนดูคนอ่านอะไรกันอีกใช่ไหมถ้าอย่างนั้นขายได้แต่ต้องคือมันต้องมองไม่ใช่แค่ว่ามันขายได้ไงมันดีกับสังคมยังไงการเอารูปคนตายขึ้นมาเนี่ยมันดียังไงมันตอบคำถามหน่อยว่าซ้ำๆซากๆเรื่อง อะไรงมงายเรื่อง ผู้หญิงถูกข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยซ้ำๆซากๆอย่างเงี้ยถามว่ามันดียังไงมันต้องตอบคำถามไม่ได้ว่าประโยชน์ของสาธารณะคืออะไรถ้าคุณตอบได้คุณก็ทำต่อไป
เป็นความเห็นของอดีตผู้สื่อข่าวนะคะรวมถึงอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับด้านสื่อสารมวลชนนะคะคุณนิมิตคะมี2ประเด็นหลักๆนะคะอย่างคุณนกนิรมนบอกว่า นักข่าวไม่ใช่ผู้กำกับละคร คำนี้ค่อนข้างชัดเจนมากให้คุณนิมิตขยายความนิดนึงในฐานะนักการละครว่าแตกต่างกันยังไงคือถ้าเป็นนักข่าวไปทำหน้าที่ผู้กำกับละครนี่คือต้องทำหน้าที่อะไรยังไงบ้าง
คือถ้าเกิดว่าเขาเป็นผู้กำกับนั่นหมายความว่าเขากำหนด direction แล้วว่าเขาจะสรุปมันว่าอะไรสองคือว่าเขาจะมีการวางเปิดเรื่องขมวดเรื่องสร้างปมแล้วก็สร้าง climax แล้วก็หาจุดจบ ซึ่งจริงๆแล้วข่าวมันจบไม่ได้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและมันรอเวลาในการเดินไปข้างหน้าสังคมต้องเดินไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นพอเราไปพยายามจะหาจุดจบหรือขมวดเนี่ยมันจะทำให้คนดูดูแล้วเนี่ยพยายามจะรอว่าจบอย่างไรแล้วก็เร่งเร้า
ก็คือ จบแบบสุขนิยมหรือว่าจบแบบทนทุกข์ทรมาน
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพอเราไปหยิบข่าวที่มันเป็นประเด็นที่มันเป็นปมเนี่ยมันจะไม่สุขนิยมอะสิมันจะเป็นการผูกปมพอผูกปมปุ๊บคนก็เร่งให้จบและจบมันก็คือต้องจบแบบแยกหรือแตกหรือหัก สาเหตุเพราะว่าในลักษณะของละครทั่วไปโดยเฉพาะที่คนไทยเสพก็คือสิ่งที่เรียกว่าเมโลดราม่าเนี่ยแบบละครทีวีเนี่ยเราจะเห็นว่าพระเอกต้องสู้กับผู้ร้าย
ค่ะ
นางเอกต้องสู้กับนางอิจฉาและต้องหาจุดจบให้ได้
มีสองฝั่งชัดเจนเลย
สองฝั่งชัดเจน
ไม่มีใครเป็นตรงกลางว่าเป็นมนุษย์ต้องมีทั้งผิดและถูก
ซึ่งถึงเวลาที่พอเราทำข่าวปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องพยายามหาตัวละครสิ่งที่เรียกว่าตัวละครเช่นผมขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นชื่อเช่นเมื่อมีคุณยิ่งลักษณ์เราจะต้องมีภาพคุณอภิสิทธิ์ขึ้นมาคู่กันเสมอทำไมจำเป็นหรือเปล่าไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นต้องมีบุคคลเรามีบุคคลกับเหตุการณ์ก็ได้
ค่ะ
ถ้าเราดูงานแบบเมโลดราม่าหรืองานที่เป็นของต่างประเทศเราจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของบุคคลที่กำลังต่อสู้กับเหตุการณ์วงเล็บต่อสู้ร่วมกัน
ค่ะ
ไม่ใช่บุคคลต่อสู้กับบุคคล แต่เราพยายามชูตัวละครขึ้นมาว่าใครต้องสู้กับใคร มันก็เลยทำให้เกิดความแบ่งแยก
มันก็จะเห็นแรงปะทะชัดเจนมาก
ใช่
เมื่อสักครู่อาจารย์พิรงรองบอกว่าเป็นเรื่องของการช่วงชิงพื้นที่เพราะว่ามีสื่อใหม่เข้ามามากขึ้นด้วยอยากให้คุณนิมิตขยายความนิดนึงว่าการช่วงชิงพื้นที่มันต้องแข่งขันกันขนาดไหนในการที่จะดึงความนิยมคนได้ให้มากที่สุดแล้วก็ใช้วิธีของการละครนี่แหละค่ะเข้ามาช่วย
ขอพูดในภาพที่เห็นภาพง่ายๆนะครับเช่นสมมติถ้าเรามีแผงเทป เราจะเห็นว่าอาจจะมีค่ายค่ายหนึ่งเนี่ยออกอัลบั้มมาประมาณสัก10 20 30 อัลบั้มเพื่อให้อัลบั้มนั้นอยู่บนแผงให้ได้มากที่สุดแบบเดียวกันเหมือนหน้าหนังสือพิมพ์เหมือนในโทรทัศน์คือการออกข่าวมาให้ได้มากที่สุดคือการช่วงชิงเพราะฉะนั้นข่าวหรือปริมาณข่าวที่ออกมานั้นไม่ได้หมายความว่าข่าวนั้นจะต้องดีหรือไม่ดี มันเหมือนเป็นแคมเปญของการออกว่าออกมาเรื่อยๆลอนช์ข่าวออกมาเรื่อยๆเพื่อให้ปรากฏหน้าบุคคลคนนี้เยอะมากๆปรากฏข่าวของคนนี้มากๆคนจะกล่าวถึงมากๆโดยไม่สนใจว่าจะต้องกล่าวถึงดีไม่ดีขอเพียงแต่ให้มากๆเท่านั้นก็คือติดกระแสข่าวแล้ว
แข่งกันที่ปริมาณ
เพราะจริงๆแล้วในความที่สมมติว่าข่าวออกมาในเชิงลบก็ตามแต่เนี่ยคนพากันว่าหรือประนามคนคนนี้เนี่ยคนผิดไม่ใช่คนที่ออกข่าวนะคนผิดเป็นคนประนามนะ เพราะเขาเป็นเพียงแค่ตัวบุคคลเท่านั้นเองที่ออกมาปรากฏให้เห็น
ค่ะ
คุณต่างหากที่ไปพูดในทางไม่ดีเอง
อย่างนั้นถ้าเกิดมีการช่วงชิงกระแสว่าถ้าเกิดมีข่าวอะไรมาต้องนำเสนอสื่อที่ไม่นำเสนอก็ตกข่าวสิคะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่านี้มีการแถลงข่าวกันมากและส่วนใหญ่เป็นเรื่องแถลงข่าวไม่ดีนะ ไม่ใช่แถลงข่าวความคืบหน้าแถลงข่าวด้านดีกลายเป็นว่าข่าวร้ายนี่เป็นสิ่งที่หรือข่าวที่ดีไม่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่คนช่วงชิงมากอยากจะได้มาขึ้นหน้าปกหรือออกข่าว
จริงๆตกข่าวได้ไหมคะคุณนิมิต
ตกข่าวได้ สำหรับผมผมบอกเลยว่าตกข่าวได้เพราะว่าจริงๆผมเสพสื่อเนี่ยพอผมถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าอารมณ์มันขึ้นเนี่ยผมหยุดเลยนะ ผมไม่ได้กลัวเลยว่าผมผ่านไป3วันแล้วผมจะกลับมาดูใหม่แล้วจะกลายเป็นคนแบบว่าล้าหลัง
ไปคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะ
ไม่จริงเพราะว่ามีสื่ออีกมากมายออนไลน์ก็มีทุกอย่างหนังสือพิมพ์จริงๆแล้วเราพูดข่าวเดียวกันหมด แต่เพียงแต่ว่าพูดในมุมไหน และยิ่งออนไลน์นี่พูดกันแบบใส่สีตีไข่มากมายก่ายกองนี่เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวตกข่าวณวันนี้ไม่ต้องกลัวตกข่าวแต่กลัวว่าข่าวที่เข้ามาจะทำให้เราตกใจหรือทำให้เราทำให้สังคมตกต่ำหรือเปล่า
หรือทำให้เราหวาดกลัว
ใช่
เมื่อสักครู่อาจารย์พิรงรองบอกว่า น่าจะต้องมีการปฏิวัตินะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อว่าทำไมถึงขั้นขนาดที่จะต้องมีการปฏิวัติสื่อกันเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปฟังความเห็นของประชาชนผู้ชมข่าวกันก่อนค่ะว่ารู้สึกยังไงกับการชมข่าวในปัจจุบันบ้างค่ะแล้วติดตามชม
อือฮึ
รู้สึกว่าบางทีมันเป็นการนำเสนอข่าวเพียงแค่ด้านเดียวอะค่ะเขาไม่ได้เสนอได้ทุกมุมมองทุกด้าน
ศิลป์สโมสรในช่วงหน้า
บางครั้งคนที่เสพข่าวเดิมๆอย่างเงี้ยก็เลยจะรู้สึกว่าแบบอย่างนี้อีกแล้วอย่างนี้อีกแล้วจนแบบเลิกดูไปเองอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าแบบบางครั้งการที่ข่าวมันไม่ควรเสนอให้มันดูเป็นดราม่ามากเกินไป แรกๆก็อินค่ะ แต่หลังๆกลายอินกลายเป็นเอียนไปแล้ว เพราะเหมือนแบบว่า มีแต่คนร้องไห้ คือเราเข้าใจนะว่าเขาสูญเสียเขาได้รับความเสียหาย แต่ว่ามันก็ควรจะนำเสนอด้านอื่นบ้าง
ไม่ค่อยชอบนะก็แบบก็เอาความจริงเลยดีกว่าไม่ต้องแบบมาเล่นละครอะไรเงี้ยถ้าเขาเศร้าจริงๆอะก็ให้ก็ปล่อยเขาให้เศร้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบให้เขารู้ว่าเออเนี่ยเขาเศร้าจริงๆนะเขาทุกข์คนเราก็คงไม่ได้เสพสื่ออย่างเดียวอยู่แล้วก็คงไปแบบดูจากสื่อด้านอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็น สิทธิ์ของตัวผู้ให้สัมภาษณ์ด้วยว่า ของตัวผู้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขา จะตอบอะไรยังไงหรือเปล่าบางทีการที่มีกล้องมาสัมภาษณ์เขาเนี่ยมันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งในการสื่อสารไปหาคนที่เขาต้องการก็ได้ครับอาจจะเห็นภาพอย่างเช่นน้ำท่วมเนี่ยอาจจะเห็นภาพว่า เขาเดือดร้อนจริงๆนะอาจจะเป็นการเรียกร้องวิธีหนึ่งก็ได้ครับ
ก็ปกติก็ดูข่าวประเภทนี้บ้างอะค่ะแต่ว่าเหมือนแบบยิ่งตอนน้ำท่วมก็ดูเยอะแต่แบบเหมือนหลังๆก็ไม่ค่อยอยากดูเพราะว่าเหมือนแบบรู้สึกว่าดูแล้วแบบมันยิ่งแบบหดหู่ยิ่งแบบรู้สึกว่าเครียดอะไรแบบมากขึ้นนะคะเหมือนมันไม่เชิงว่าบิดเบือนความจริงแต่แบบอาจจะไม่ได้นำเสนอความจริงทั้งหมดเท่าที่มีคือเหมือนบางส่วนบางที่อย่างเช่นเรื่องข่าวน้ำท่วมอะค่ะมันก็ไม่ได้แบบรุนแรงมากขนาดนั้นแต่ว่าแบบพอดูข่าวแล้วบางคนที่แบบตื่นตระหนกก็อาจจะแบบตกใจกลัวหรืออะไรมากกว่าที่มันเป็นนะคะ
3, 2, 1. We're starting to lose daylight now. This is the most northern tip of Galveston Island. That building right there, it's probably not going to make it through the night. This land right here is just eroding away. We've seen these.
It's so bad here in Desert Hot Springs that it even knocks. Oh my God!
Huge waves continue to come in here as this surge makes its way up onto the beach. Occasionally crashing, pulling down debris. We've seen telephone poles. I've seen sticks come down here, forcing transformers. These incredible waves on the water has been doing to Vancouver already flooding the road.
ศิลป์สโมสรยังอยู่กับเรื่องราวของการนำเสนอข่าวในรูปแบบที่เร้าอารมณ์แล้วก็สร้างสีสันให้มากขึ้นนะคะบางคนบอกว่าก็ต้องนำเสนอแบบนี้สิคะเพราะว่าคนดูชอบแต่บางคนก็บอกว่าหนีจากดูละครแล้วก็มาเจอในข่าวความเห็นคุณนิมิตคิดว่ายังไง
คำว่าชอบคือมันทำให้คนตระหนกหรือเปล่า แล้วไม่ตระหนักหรือเปล่า อย่างผมยกง่ายๆว่าสมมติว่าพอน้ำท่วมปั๊บเนี่ยเราบอกแต่ว่าหนีอพยพมีข่าวที่เป็นภาพอพยพตลอดเวลา ช่วงแรกๆเนี่ยไม่มีข่าวที่บอกว่ามีคนที่เลือกที่จะอยู่และอยู่ได้จัดการได้มีคนที่พยายามจะจัดการชุมชนให้ช่วยกันป้องกันแก้ไขแล้วก็อพยพร่วมกันไม่มีมีแต่บอกว่าอพยพอพยพอพยพแล้วก็มีภาพน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวนั่นคือตระหนก
ค่ะ
แล้วถามว่าในความตระหนกในชีวิตจริงกับความตระหนกในละครเนี่ย มันต่างกันนะ
ยังไงคะ
ละครคือเมื่อคุณจบแล้วคุณก็อาจจะรู้สึกผ่อนคลายว่าแล้วท้ายที่สุดเรื่องก็จบลงอย่างสวยงามมีความสุขแต่ในเรื่องจริงไม่เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราจะไปสร้างภาพแบบนั้นหรือสร้างมายาหรือจินตนาการมันก็เป็นการพาให้สังคมตกไปอยู่กับความลวง
ค่ะ
เพราะเราคิดว่าท้ายสุดมันจะ happy ending
บางคนบอกว่านำเสนอข่าวบางอย่างก็ต้องสร้างสีสันคือว่ามีเส้นแบ่งไหมคะว่าขนาดไหนจะสร้างสีสันหรือว่าแบบนี้ล้ำเส้นเกินไปแล้ว
ต้องบอกไว้ก่อนว่าการสร้างสีสันหรืออย่างที่ผมเรียกว่าเมโลดราม่าอะไรเงี้ยเราบอกว่าทำได้นะ แต่ทำแล้วมันก่อผลเชิงบวกแค่ไหน
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าสังคมไทยเป็นสังคม passive คำว่า passive คือหมายถึงว่ามีความรู้สึกถดท้อท้อถอยอยู่เยอะสังเกตว่าเวลาเราเสพสื่อมิวสิกวิดีโอก็
ยังไงคะ
80-90% ก็อกหักเจ็บปวดพอเป็นข่าวก็ออกมาเหมือนมิวสิกวิดีโอเป๊ะเลย มีข่าวมีภาพมีเพลงมีความเจ็บปวดมีความสิ้นหวังมีความท้อแท้แล้วก็มีคนสงสาร
คนไทยขี้สงสารด้วย
ใช่คนไทยขี้สงสาร
ค่ะแล้วการนำเสนอข่าวแบบที่สร้างอารมณ์เยอะๆจะไม่ดียังไงอะคะ
เมื่อใดที่เราเริ่มสงสารเมื่อนั้นหมายความว่าเรารู้สึกว่าเรากำลังอยู่เหนือกว่าคนอื่น และเราก็คิดว่าเมื่อเราช่วยคนอื่นเราจะรู้สึกดีต่อตัวเราจริงๆแล้วมันเป็นเรื่อง
แล้วเราไม่ดีเหรอคะ
มันดีแต่ว่าในทางปฏิบัติคืออย่าใช้ความสงสาร ต้องใช้การสื่อสารใช้ความเข้าใจใช้การเรียนรู้ใช้การรับรู้ร่วมกัน เพราะคุณปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่น้ำท่วมคือคนที่เป็นครูของคนที่น้ำไม่ท่วม
ต้องเรียนรู้
เพราะฉะนั้น ต้องเรียนรู้ต้องเป็นการเรียนรู้และหาทางที่จะประสานแล้วก็ทำงานร่วมกันขยายความรู้ร่วมกันขยายความคิดร่วมกันตรงนั้นต่างหากเพราะถ้าเราเอะอะเราใช้ความสงสารตลอดเวลามันก็จะมีแต่ความช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
และความช่วยเหลือนั้นไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีแต่มันเป็นการช่วยเหลือที่ไม่ได้ทำให้ช่วยเหลือตัวเองได้
เมื่อสักครู่เมื่อช่วงที่แล้วนะคะอาจารย์ทางนิเทศศาสตร์บอกว่าต้องปฏิวัติสื่อกันเลย
อือฮึ
ทำไมถึงต้องปฏิวัติด้วยล่ะคะข่าวเป็นแบบนี้เรตติ้งก็ดีคนก็ชอบแล้วไม่ดีตรงไหน
เพราะว่าถ้าให้ผมพูดด้วยตัวความรู้สึกผมเองคือ <coughs> ข่าวคือผู้ชี้นำสังคม คุณจะให้สังคมเดินไปข้างหน้ายังไง แล้วถ้าคุณยังทำแบบนี้กันอยู่ด้วยการที่ปลุกเร้าอารมณ์โดยที่ไม่พยายามที่จะชี้นำไปสู่ด้านบวกด้านที่ไม่ใช่ passive ด้านที่ทำความเข้าใจหรือยังพยายามที่จะเสี้ยมกันอยู่ตลอดเวลาสร้างตัวละครให้มาเสี้ยมกันแล้วก็ชนกัน
เสียมกันนี่คือยังไงคะ
เสี้ยมกันก็ยกตัวอย่างเช่นมีบุคคลนี้ก็ต้องมีบุคคลนี้มีพระเอกก็ต้องมีอีกคนหนึ่งพอมีอีกคนหนึ่งคนดูก็ต้องเลือกสิใครจะพระเอกใครจะผู้ร้าย
คือผู้ชมจะต้องเลือกด้วยแม้ว่าจะไม่ใช่ละคร
คนเลือก
ดูข่าวอื่นข่าวการเมืองข่าวเศรษฐกิจสังคมคนดูก็ต้องเลือกข้างเหรอคะ
ไปนั่งดูได้เลยลองไปนั่งดูในที่อื่นๆที่ไม่ใช่บ้านเราเองหรือแม้กระทั่งบ้านเองลองสังเกตปฏิกิริยาคนข้างๆก็ได้เขาจะบอกเลยว่าฉันเกลียดคนนี้ฉันไม่ชอบคนนี้ เขาดูเหมือนดูละครเป๊ะเลย แล้วเขาก็อยากรู้ด้วยว่าท้ายที่สุดใครจะชนะ และเมื่อเขาอยากรู้ใครจะชนะเขาก็จะลงไปที่ถนนไปร่วมกันชุมนุมเพื่อจะให้คนนี้ชนะให้ได้เพราะเขารู้สึกเขารักคนคนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นเรื่องของการเสี้ยมของข่าว
วันนี้ก็อันตรายสิคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้ความเกลียดชังหรือความรู้สึกของคนที่เลือกข้างอยู่แล้วเนี่ยแล้วพยายามที่จะให้สองฝั่งเนี่ยไม่ชอบกันมากขึ้น
ก็อันตราย ใช่
แล้วทีนี้เราต้องนำเสนอยังไงล่ะคะถ้าเกิดว่าไม่นำเสนอเปรียบเทียบสองฝั่งเพื่อให้เห็น
คือต้องพยายามแก้สูตรนี้สูตรที่เรียกว่ารักสิ่งหนึ่งเพื่อเกลียดสิ่งหนึ่ง ซึ่งมาอยู่ในเมโลดราม่ามาอยู่ในละครเด็กด้วย
เมโลดราม่านี่คือยังไงนะคะขยายความอีกทีหนึ่ง
ก็คือขยายชัดๆเมโลดราม่าคือมีตัวละครที่เป็นตัวเอกที่เป็นตัวพระแล้วก็มีตัวร้ายที่เป็นตัวยักษ์เพราะฉะนั้นมันจะมีสองฝั่งคือขาวและดำแต่ในสังคมณปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีขาวและดำมันมีเทาๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นเทาๆได้หมด
คือหมายถึงว่าคนหนึ่งที่ทำผิดก็อาจจะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีไปซะทั้งหมดในอีกคนหนึ่งที่ทำดีก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องดีไปซะทั้งหมดเขาเป็นมนุษย์เหมือนกัน
ใช่ ใช่ ใช่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาดเพราะฉะนั้นคุณต้องยอมรับความผิดพลาดของกันและกันหนึ่งแต่คุณก็ต้องยอมรับว่าเหตุผลของคนคนนั้นที่เขาทำอะไรได้ดีเขาก็สามารถที่จะมีประโยชน์ได้ต่อสังคมเช่นกันเราต้องใช้ประโยชน์ของกันและกันในการทำแล้วก็ขับเคลื่อนสังคม
การสร้างข่าวหรือว่านำเสนอสิ่งที่ทำให้ผู้ชมต้องเลือกข้างเนี่ยอันตรายยังไงคะ
อันตรายที่สุดก็คือว่าการที่เราคิดว่าณท้ายที่สุดแล้วเราจะมีคนที่ชนะแล้วก็ขึ้นมาบนแท่น ไม่ใช่
แล้วคนนั้นจะมาช่วยเรา
แล้วคนนั้นจะมาช่วยเราและอันตรายที่สองคือเราจะมีความรู้สึกว่าคนที่เราเชื่อมั่นว่าเขาดีเขาผิดพลาดไม่ได้และเมื่อใดที่วันหนึ่งเขาผิดพลาดเราก็จะเอาเขาลงมา
แล้วก็จะโกรธแค้นเสียใจ
เราก็จะโกรธแค้นแล้วเราก็จะไม่พอใจเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราจะไม่พอใจอะไรเลยเราคิดแต่ว่าเราจะหาสิ่งที่เรียกว่า perfect เป็นตัวพระที่ perfect สมบูรณ์ของสังคมซึ่งมันไม่มีสิ่งนั้นหรอก
แล้วอย่างนี้เราต้องแก้ยังไงคะหรือว่าพยายามที่จะค่อยๆปรับหรือค่อยๆเปลี่ยนยังไงกันดีคะ
ก็ย้อนไปที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้วว่าแทนที่เราจะชูตัวละครที่มันเป็นบุคคลขึ้นมาให้ชูเหตุการณ์ขึ้นมา ให้ชูเนื้อหาขึ้นมาเช่นถ้าเรากำลังมีความเห็นไม่พอใจหรือกำลังพยายามจะถกเพื่อแก้ปัญหาอะไรก็ตามแต่ชูสถานการณ์นั้นขึ้นมาแล้วบุคคลที่อยู่รายล้อมไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่เราสนใจเขาให้น้อยลงสนใจวิธีการแก้ปัญหาว่าการแก้ปัญหานั้นเมื่อเอาความคิดมารวมกันแล้วหรือจะเอาเงินมารวมกันก็แล้วแต่มันเกิดการแก้ปัญหาหรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นพล็อตแบบที่สากลนิยมที่ต่างประเทศเขาใช้กันคือ
จะทำให้ข่าวสนุกน้อยลงไหมคะ
สนุกสิ สนุกจากการที่เราพยายามจะแก้มันให้ได้ เหมือนสมมุติว่าทิ้งต่างกรณีเรื่องของน้ำท่วมมีบิ๊กแบงขึ้นมาปุ๊บมีการรื้อขึ้นมาปุ๊บเราไม่ได้พูดเรื่องรื้อกันมากไปกว่าใครรื้อหรือใครมาสั่งให้รื้อ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ไปสนใจเรื่องบุคคลเรื่องส่วนตัว เพราะว่าคนไทยหรือเรื่องของการเสพสื่อแบบละครเรานิยมสนใจเรื่องส่วนตัว ทุกครั้งเลยไม่ว่าจะเป็นกรณีข่าวที่ผ่านมาของศิลปินที่เพิ่งผ่านมานี้ก็เกิดมาจากการที่เขาโพสต์เรื่องส่วนตัวแต่เราไปหยิบเรื่องส่วนตัวเขามาทำให้เป็นข่าว
ค่ะ
สังคมที่ไปหยิบเรื่องส่วนตัวของใครก็ตามแต่มาทำให้เป็นข่าวต้องทบทวนนะ ว่าคุณกำลังทำให้สังคมเดินหน้าหรือคุณกำลังทำตัวเป็นถ้าเป็นในละครทีวีก็คือเป็นตัวคนรับใช้อ่ะที่คอยดูเจ้านายเขาทำอะไรกันแล้วก็มาเมาส์กันอ่ะ
ค่ะ
นั่นคือเมาส์อ่ะคุณแค่เมาส์อ่ะ
ทำไมเราถึงชอบเสพสื่อแบบนี้หรือชอบดูละครแบบนี้ขอสั้นๆ
มันสืบมาจากอดีต เราเคยดูละครนอกเราเคยดูอะไรก็ตามแต่มันเป็นละครที่เราเสพมาตลอดเวลาเราเคยดูลิเกเราเคยดูภาพของความหรูหราแต่งตัวสวยงามอะไรก็ตามแต่สิ่งเหล่านี้มันสืบมาจากวิถีของสังคมไทยเพราะฉะนั้นผมเคยทำวิจัยว่าละครน้ำเน่าภูมิปัญญาเก่าของคนไทย เราไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าเอามาใช้ณปัจจุบันแล้วในสภาพสังคมแบบนี้แล้วคุณจะใช้มันยังไงต่างหากใช้ในเชิงบวกยังไงต่างหาก
ค่ะถ้าณเวลานี้อาจจะยังปรับยังเปลี่ยนไม่ได้ฉะนั้นขอทางเลือกให้ผู้ชมนิดนึงค่ะคุณนิมิตว่าถ้าจำเป็นจะต้องดูผู้ชมจะต้องเลือกคัดกรองยังไง
ทางเลือกง่ายๆเลยพอดูเสร็จแล้วปุ๊บอารมณ์เริ่มขึ้น ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ละคร ขอให้คุณพยายามยุติมัน
ต้องดับอารมณ์ให้ได้
ดับอารมณ์ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะคุณไม่ได้ดูละครแต่ถ้าคุณดูละครคุณจะโกรธคุณจะเกลียดคุณจะรักอะไรคุณปล่อยอารมณ์ไปเถอะแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ละคร ต้องสงบนะต้องเบรกมันอย่างผมเองผมทำบ่อยๆเจอข่าวปุ๊บถ้าเกิดมันมีกรณีที่มันเร้าอารมณ์มากๆเข้าผมหยุดเลยหยุดไปเลยประมาณ 3-4 วันบางทีหยุดไปสัปดาห์หนึ่ง กลับมาแล้วจิตใจรู้สึกสบายใจขึ้นกลับมานั่งเสพข่าวนี้ได้เหมือนเดิม
ค่ะ
หรือระหว่างนี้ถ้าคุณกลัวตกข่าวคุณก็ไปลองเสพสื่ออื่นดูแล้วก็ค่อยๆประมวลแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ ว่านักข่าวคนนี้หรือสื่อตัวนี้ยังเร้าอยู่หรือเปล่าถ้ายังเร้าอยู่อย่าไปสนใจเขาเพราะว่าเขาไม่ได้ทำให้สังคมดีขึ้นเลยเขากำลังทำให้สังคมพุ่งไปสู่อารมณ์ที่แรงขึ้นจนควบคุมไม่ได้
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับผู้ชมค่ะเพราะว่าในวันนี้นะคะมีข้อมูลข่าวสารมากมายค่ะและบางครั้งการเสพข่าวมากเกินไปนะคะก็อาจจะสร้างความเครียดและที่สำคัญค่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้หาทางออกหรือว่าไม่ได้หาทางแก้นะคะบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ชมนั้นอารมณ์เสียโดยไม่มีประโยชน์ด้วยนะคะวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะนักการละครคุณนิมิตพิพิธกุลขอบคุณค่ะ นี่คือทั้งหมดของรายการศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชนติดต่อได้ที่เบอร์ 02 790 2625-7 หรือที่ artclub@thaipbs.or.th ร่วมสมัครเป็นสมาชิกกับเราผ่านทาง Facebook พิมพ์ art เว้นวรรค club เว้นวรรคไทย PBS วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ